อัดภาพหน้าจอ vivo ไม่ต้องใช้แอปใดๆเลย มีวิธีไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับในเครื่องสาธิตตัวอย่างของหนึ่งตัวนี้จะเป็นเครื่อง vivo y11 เป็นเวอร์ชันปี 2020 นี้นะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่ภาพหน้าจอพิเศษ ในที่นี้เขาจะบอกว่าถ้าคุณปัด 3 นิ้วขึ้นไป จะเป็นการแคปหน้าจอนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปกดปุ่มเพื่อแคป เราใช้นิ้วปัดได้เลย ในที่นี้เดี๋ยวหนึ่งแนะนำวิธีการแคปหน้าจอก่อนนะครับ กดออกไปข้างนอก เช่นเราเข้าไปที่ Facebook เราอยากจะแคปภาพเนี้ยนะครับ เราก็เอานิ้ว 3 นิ้วแตะไปที่หน้าจอแล้วปัดขึ้น เขาก็จะแคปให้เราเลยเห็นไหมครับ ภาพทั้งหมดในการแคปนะครับ จะไปอยู่ในอัลบั้มของเรานะครับ กดไปที่อัลบั้ม ภาพก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว เห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มให้เสียเวลานะครับ แค่เอานิ้ว 3 นิ้วนะครับ แตะจากข้างล่างแล้วก็ลากขึ้นไป เราก็ได้ภาพแล้วครับนะฮะ อันนี้เป็นในส่วนของการแคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปใหม่นะครับ เดี๋ยวหนึ่งออกไปนะครับ จะได้ไม่งงกันครับ ไปที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับ ไปที่ภาพหน้าจอพิเศษครับ อันนี้เรามาดูตรงนี้ครับ เราจะอัดเป็นวิดีโอนะครับ ให้เรามาตรงนี้ก่อน ในส่วนของการบันทึกเสียงตัวนี้ครับ ถ้าเรากดไปนี้นะครับ เขาจะมีตัวเลือกนะครับ ซึ่งตัวเลือกต่างๆนี้นะครับ ถ้าเราเลือกเสียงจากระบบก็คือเราแคสเกมต่างๆ หรือว่าแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน เสียงผู้พูดเนี่ยจะไม่เข้าไปอยู่ในเครื่อง จะมีแต่เสียงภายในตัวเครื่องเท่านั้น เสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงนกเสียงกาเสียงสภาพแวดล้อมภายนอกที่อยู่นอกเหนือจากเครื่องเนี่ยจะไม่เข้าไปอยู่ในเครื่อง ถ้าเราเลือกเสียงระบบ แต่ถ้าอยากแคสเกมให้มีเสียงเราเสียงคนบรรยายเนี่ยครับเข้าไปอยู่ในตัวเกมด้วย เราก็จะต้องเลือกตัวเสียงไมโครโฟนแบบนี้ ไม่ว่าจะนำเสนอสอนการใช้ Excel สอนการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ให้เราเลือกเป็นเสียงไมโครโฟนแบบนี้นะครับ หรือถ้าบางคนบอกว่าอยากได้ภาพอย่างเดียว ไม่ต้องการทั้งเสียงภายนอกภายใน ก็มาเลือกตรงนี้ครับ ตัวล่างสุดคำว่าไม่มี เมื่อทราบตามนี้แล้วครับ ในที่นี้เราจะมาเลือกเสียงจากไมโครโฟน ก็เลือกตามนี้นะครับ แล้วกดออกมาครับ อันนี้เรามาดูตรงนี้คุณภาพรูปภาพกดตรงนี้ มาตรฐานของเขาเขาจะเลือกไว้ที่สูงก็คือเขาแนะนำว่าเลือกเป็นสูงเอาไว้นะครับมันจะได้คุณภาพที่ดีนะครับเราก็เลือกตามนี้แต่ถ้าเกิดเวลา cast เกมหรือว่าเราเล่นเกมอะไรที่มันมีกราฟิกสูงๆแล้วเกมหนักๆแล้วทำการบันทึกภาพหน้าจอมาแล้วปรากฏว่ามันกระตุกวิธีการแก้ไขปัญหาการกระตุกเหล่านั้นให้เรามาเลือกคุณภาพรูปตัวนี้ครับให้เป็นคุณภาพต่ำเอาไว้นะครับมันจะไม่กระตุก มันก็จะได้ภาพออกมาเหมือนกันแต่ไม่กระตุกแต่คุณภาพอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับคุณภาพสูงนะครับทำไมเราถึงต้องมาตั้งตรงนี้เพื่อ ให้เราสามารถ บันทึกหน้าจอได้แล้วนำไปใช้งานได้นะครับถึงมันจะคุณภาพไม่สูงก็ตามแต่เราก็สามารถใช้ได้เนื่องจากสเปคตัวมือถือเราหรือว่าตัวเกมของเรามันไม่แมทกันนะครับอันนี้วิธีแก้ไขนะครับเราก็ทำตามนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากได้คุณภาพสูงแล้วไม่กระตุกเราก็ต้องอัพก็คือต้องซื้อเครื่องรุ่นใหม่ที่มันมี CPU หรือมีแรมที่มากขึ้นกว่านี้นะครับ โอเคนะครับกดออกมา ตัวล่างสุดครับตัวถัดมาเขาบอกว่ากำลังบันทึกห้ามรบกวนตัวนี้นะครับถ้าเกิดมีคนส่งข้อความมาโทรมานะครับมันจะชอบมีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาใช่ไหมครับดังนั้นเขาถึงออกแบบสวิตช์มาเพื่อ ปิดกั้นไม่ให้มีคนมารบกวนเรานะครับเราก็มาโยกตรงนี้ แค่นี้เองครับก็จะไม่มีอะไรมาเด้ง แจ้งเตือนนะครับไลน์เข้าข้อความเข้าอะไรเงี้ยครับเราก็กดโยกสวิตช์เปิดอย่างนี้ซะนะครับในระหว่างที่บันทึกหน้าจอนะครับมันก็จะไม่มีข้อความมากวนใจในขณะที่เรา record หน้าจอของเราได้นะครับเมื่อทราบตามนี้แล้วนะครับทีนี้มาดูในส่วนของวิธีการใช้งานกันเลยครับกดออกไปเลยครับทีนี้เวลาเราจะอัดหรือบันทึกหน้าจอนะครับอย่างเช่นในที่นี้หนึ่งจะแนะนำการใช้งานของโทรศัพท์มือถือเราก็นำเอานิ้วนะครับนิ้วชี้เราเนี่ยครับปัดจากล่างขึ้นบน เราจะมาเจอตรงนี้ครับคำสั่งภาพหน้าจอพิเศษกดเข้าไปที่ภาพหน้าจอพิเศษครับ เขาจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เป็นวงกลมๆแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานเราก็มากดการบันทึกหน้าจอเขาจะมีการบันทึกขึ้นมาให้เราเห็นนะครับเป็นปุ่มลอยๆแบบนี้ขณะที่เราบันทึกอยู่นะครับนะฮะแนะนำการใช้งานแอปแล้วทีนี้ถ้าเกิดเสร็จอัดภาพหน้าจอแล้วเราก็มากดทางด้านขวามือครับเมื่อเรากดหยุดการบันทึกหน้าจอแล้วนะครับเขาจะมี pop-up โชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับเราสามารถกดที่ pop-up ตรงนี้ได้เลยมันก็จะไปหาแหล่งที่เก็บนะครับแต่สำหรับใครที่กดไม่ทันหรืออยากจะรู้มันไปอยู่ตรงไหนให้เรามาดูตรงนี้ครับไปที่อัลบั้ม กดไปที่อัลบั้ม เราจะเห็นเลยครับตัววิดีโอล่าสุดของเราจะอยู่ตัวแรกเลยนะครับเราก็กดเข้าไปดูนะครับ กด play ครับ
เขาจะมีการบันทึกขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เป็นปุ่มลอยๆแบบนี้ครับนะครับ นะฮะถ้าในขณะที่เราบันทึกอยู่นะครับ แนะนำการใช้งานแอปอยู่ เรามีธุระเราจะกด อยากให้มันต่อเนื่องนะครับเราก็กดตัวนี้ครับต่อครับ เพื่อทำการ record ตอนนี้เขาก็ record ต่อไปแล้วนะครับ
นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวหนึ่ง
นะฮะ
stop ก่อน
นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า
ก็ประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ปุ่มลอยเพื่อไปชี้แนะนำแอปนะครับมีเคล็ดลับอีกนะครับก็คือทำตามนี้ปัดขึ้นมาแล้วเข้าไปหน้าจอพิเศษ กดบันทึกหน้าจอ เราได้ปุ่มลอยๆตัวนี้มานะครับ ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวชี้ อย่างเช่น เราจะแนะนำการใช้งานแอป วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานแอป เราก็นำเอาตัวนี้ครับไปชี้ที่ Play Store ครับ ก็กดเข้า Play Store หลังจากนั้นเราจะโหลดเกม ROV เราก็เลือกไปที่ ROV นะครับนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ทดสอบแล้วครับ นะฮะมันจะเด้งขึ้นมาแล้วกดตรงนี้
นะครับเราได้ปุ่มลอยๆตัวนี้มานะครับตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวชี้นะครับอย่างเช่น เราจะแนะนำการใช้งานแอปนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานแอปเราก็นำเอาตัวนี้ครับไปชี้ที่
เห็นไหมครับนี่ปุ่มลอยๆ
Play Store ครับก็กดเข้า Play Store นะครับหลังจากนั้นเราจะโหลดเกม ROV เราก็เลือกไปที่ ROV นะครับนะฮะโอเคนะครับ
เห็นไหมครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิค อีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เขารับชมในคลิปวิดีโอที่เราถ่ายหน้าจอเขาจะได้เห็นว่าเรา นิ้วเราไปอยู่ตรงไหนกดตรงไหนนะครับก็คือใช้ตัว เครื่องมือของ vivo ที่เขาให้มานี่แหละครับนะฮะทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวหนึ่งออกไปก่อนครับเมื่อเรารู้วิธีการอัดภาพหน้าจอของ vivo ตามนี้แล้วนะครับหลังจากนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะแคสเกมนะครับก็ให้เราไปตั้งเปิดไมโครโฟนนะครับให้เราไปที่ตัวเกมจะเห็นว่าตอนนี้ที่เราอัดเนี่ยมันเป็นภาพแนวตั้งใช่ไหมครับแต่เวลาเราจะแคสเกมเนี่ยมันจะเป็นภาพแนวนอนตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับนะฮะในที่นี้หนึ่งจะยกตัวอย่างจากเกมนะครับก็คือเป็นเกม ROV นะครับกดไปที่ ROV ครับ ให้เข้าเกมไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับโดยอยู่ในตำแหน่งของเกมที่เขาเล่นก็คือแนวนอนแบบนี้นะครับเอานิ้วนะครับปัดจากข้างขวาขึ้น แบบนี้พอปัดมาเสร็จปุ๊บนะครับเราจะเห็น ภาพหน้าจอพิเศษกดไปครับเราก็จะเห็นเครื่องมือของเราแล้วนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปแคสเกมวิธีการแคสเกมของเราก็คือเราอยากให้มีเสียงบรรยายของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวเกมด้วยก็ให้เราไปเลือกในการตั้งค่าให้เป็นเลือกแบบไมโครโฟนนะครับพอเราเลือกแบบไมโครโฟนปุ๊บเนี่ยเสียงเกม กับเสียงเราเนี่ยมันอาจจะตีกันดังนั้นเราจะต้องให้เสียงเกมเบากว่าเสียงเรานะครับให้เรามาหรี่เสียงที่ volume นะครับตอนนี้หนึ่งเร่งไว้เกือบสุดเลยนะครับ หรี่ลงมานะครับหรี่ให้ต่ำหน่อยครับประมาณนี้ครับฟังแล้วมันไม่ดังเสียงพูดเราจนเกินไปนะครับพอหรี่ขนาดนี้เสร็จปุ๊บนะครับทีนี้เราก็มากด บันทึกหน้าจอหลังจากนั้นเราก็กดเริ่มเล่นเกม ในขณะนี้นะครับ เรามารับชมวิธีการแคสเกมด้วยมือถือ vivo y11 กันนะครับนะฮะ ครับว่าตอนนี้เราจะต้องทดสอบด่านต่างๆนะครับก่อนการเล่นเกมนะครับอันนี้หนึ่งยกตัวอย่างให้ดูนะครับนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับกด stop ก่อนนะครับ เขาก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้เลยครับ บันทึกไว้ที่เก็บข้อมูลแล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะออกมาจากเกมก่อนนะครับกดออกมาจากเกมก่อน นะครับ อันนี้เราไปดูกันครับว่า ตัวที่เราอัดหน้าจอไว้แล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในอัลบั้ม แล้วทีนี้ก็จะมาอยู่ตัวแรกเลยครับกดเข้าไปดูกัน กด play
เรามารับชมวิธีการแคสเกมด้วยมือถือ vivo y11 กันนะครับนะฮะ ครับว่าตอนนี้เราจะต้องทดสอบด่านต่างๆนะครับ ก่อนการเล่นเกมนะครับ อันนี้หนึ่งยกตัวอย่างให้ดูนะครับนะฮะ
เห็นไหมครับ
ก็ประมาณนี้นะครับกด stop ก่อน
นะฮะเราก็สามารถแคสเกมได้นะครับนำไปประยุกต์ใช้ในการแนะนำการใช้งานแอปต่างๆ ได้นะครับตามนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถอัดภาพหน้าจอได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน1โมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆ มีสาระ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ